ช้เบอร์อยากให้เก็บเงินเก่งนะครับคุณต้องมีเลขห้าท้ายเบอร์จริงหรือเปล่าอยากรู้ชมคลิปนี้ครับคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคุณเคยได้ยินไหมเปิดเสน่ห์ปิดสติทำไมถึงมีคำนี้ครับที่นิยามในการเปลี่ยนเบอร์มงคลเพราะตำแหน่งท้ายครับมันบ่งบอกถึงนิสัยอารมณ์ความรู้สึกหรือเป็นเรื่องของจิตใจนั่นเองการที่เราเอาตำแหน่งคู่เลขห้าไปปิดท้ายเหมือนกับทำให้จิตใจเย็นเป็นผู้ใหญ่มีสติเพราะฉะนั้นเมื่อคนจิตใจเย็นมีสติเป็นไงครับจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็คิดครับวิเคราะห์พิจารณาเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเหตุที่ทำให้เมื่อคู่เลขห้าไปปิดท้ายจะทำให้เรื่องของการเก็บเงินเก็บทรัพย์นั้นดียิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูองค์ประกอบทั้งเบอร์ด้วยว่าเขามีเลขแบบไหนไม่ใช่ติดเลขแดงหรือมีเลขเสียที่แบบเกี่ยวกับเรื่องเสียเงินเต็มเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องดูน้ำหนักดูความเหมาะสมเป็นที่ตั้งนะอันนี้ผมย้ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าคู่เลขห้าปิดท้ายแล้วเก็บเงินอยู่เก็บเงินดีขึ้นจริงไหมต้องตอบว่าจริงครับแต่วงเล็บแค่องค์ประกอบเท่านั้นเองหากใครอยากจะเลือกเบอร์ให้ดีกับคุณเปลี่ยนเบอร์แล้วใช้ได้ระยะยาวนะครับลองทักมาปรึกษามาพูดคุยกันก่อนครับ inbox มา